ละครชีวิตรักเมียลับของซุปตาตอนที่2เปรี้ยวเลิกกับไทม์ไปอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องที่ต่างประเทศไทม์เสียใจมากไปดื่มเหล้าจนเมาไม้ไม่ได้สตินางเห็นก็ตกใจเธอทำงานอยู่ที่นั่นพอดีเธอกลัวว่าเขาจะตกเป็นข่าวเช้าจึงพาเขามาไว้ที่ห้องของเธอเพื่อให้เขาส่างเมาและไปส่งเขากลับบ้านแต่เขากลับคิดว่าเธอคือเปรี้ยวแฟนของเขาจึงตรงเข้ามากอดจูบ เขากอดเธอจูบเธอจนหญิงสาวตกใจ ปล่อยนะคะพี่ไทม์ ปล่อยปล่อยก่อนค่ะเปรี้ยว ฉันขอโทษ กลับมารักกันใหม่นะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ปิดบังอะไรเธออีกแล้ว ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นี่นางค่ะเป็นแฟนคลับไม่ใช่แฟนพี่นะคะ ฉันรักเธอนะเปรี้ยวกลับมารักกันอีกครั้งเถอะนะ ปล่อยนะคะพี่ถามปล่อยก่อน หญิงสาวตกใจเสียงสั่นไม่ว่าจะห้ามอย่างไรเขาก็ไม่ฟังจนสุดท้ายเธอก็ตกเป็นของเขา แต่เขากลับถามคำถามที่เธอคาดไม่ถึง เธอมีโรคติดต่ออะไรหรือเปล่า อะไรนะคะ พี่ถามฉันว่าอะไรนะ ฉันหมายถึงพวกโรคเอดส์โรคอะไรที่มันเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ เมื่อคืนนี้ฉันว่าฉันเมาจนไม่ได้ป้องกัน ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้เป็นโรคอะไร พี่ทามเป็นผู้ชายคนแรกของฉันนะคะ ตลกละ ผู้หญิงที่พาผู้ชายมานอนด้วยทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันน่ะเหรอจะบริสุทธิ์ผุดผ่องผู้หญิงที่ไม่เคยเขาไม่กล้าทำถึงขนาดนี้หรอก ฉันไม่ได้พาพี่ทามมาเพื่อจะมาทำแบบนี้นะคะ ฉันเห็นว่าพี่ทามเมาฉันกลัวว่าจะเป็นข่าวก็เลยพามาที่นี่ ก็เลยพาฉันมาเชือดที่ห้องเธออย่างนั้นสิฮะ ฉันแค่กลัวว่าพี่จะตกเป็นข่าวฉันเป็นแฟนคลับพี่ชอบในผลงานพี่ ทำไมมองฉันในแง่ร้ายอย่างนั้น เอาล่ะเอาล่ะฉันต้องขอบคุณเธอสินะเธอต้องการเท่าไหร่ฉันจะจ่ายให้ ฉันไม่เคยต้องการเงินจากพี่นะพี่ทาม ไม่เอาก็ตามใจ จะหาว่าฉันไม่รับผิดชอบเธอไม่ได้นะ ไม่ค่ะฉันไม่เอา ฉันไม่เอาอะไรของพี่ทั้งนั้น หญิงสาวมองเขาด้วยความน้อยใจอุตส่าห์เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่สาวน้อยจนกลายเป็นสาวใหญ่ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ไปได้ ชายหนุ่มมองหน้าเธอและออกไปทำให้หญิงสาวเสียใจมากแต่ก็โทษที่ตัวเองใจง่ายเอง นางมาทำงานเอาแต่เหม่อลอยเสิร์ฟอาหารผิดผิดถูกถูกจนโดนไล่ออกจากงานเธอเสียใจมากเสียทั้งตัวเสียทั้งงาน แก นี่แกโดนไล่ออกจริงๆเหรอนาง เกิดอะไรขึ้นวะทำไมอยู่ๆแกถูกไล่ออก ไม่มีอะไรหรอก ฉันทำงานพลาดเยอะน่ะ หัวหน้าเขาก็เลยไล่ออก แกไม่เคยทำงานพลาดนี่นาเป็นอะไรแกไม่สบายหรือเปล่าอยู่ๆทำไมทำงานพลาดมันต้องพลาดเยอะสิเขาถึงไล่แกออก ฉันมีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอะ มันปวดหัวมันเครียดไปหมด ฉันผิดเองแหละหัวหน้าเขาไม่ผิดหรอก เรื่องอะไรวะแกเครียดเรื่องอะไร ช่างเถอะนะ ช่างมันเถอะ เว้ยแกนี่ เออแกฉันมีอะไรจะเล่าฉันเห็นช่วงนี้พี่ทามไม่ค่อยออกงานเลยอะ ไม่รู้เขาไปไหน ไม่รู้สิฉันไม่อยากสนใจ อะไรไม่อยากสนใจเรื่องของพี่ทามเนี่ยนะแกเป็นติ่งเขามากกว่าฉันอีก ฉันถามดูเผื่อแกจะรู้ว่าพี่ทามเขาไปไหน ไม่รู้หรอก ฉันจะไปรู้ได้ยังไงฉันไม่ใช่เมียเขานี่ ฉันจะเลิกเป็นติ่งเขาละตลอดชีวิตเลยด้วย อะไรของแกรักมาตั้งหลายปีอยู่ๆจะมาเลิกเป็นติ่ง ออนแปลกใจแต่ก็ไม่ซักถามอะไรมากไปกว่านั้น ไทม์กลับมาทำงานตามปกติ พยายามตัดใจจากเปรี้ยวคนรักของเขาพอเห็นข่าวว่าเธอหนีไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น เขาก็ยิ่งตัดใจได้แต่เขากลับนึกถึงบทรักร้อนแรงระหว่างเขากับผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้น ด้วยแรงอัดอั้นของร่างกายชายหนุ่มมาที่ร้านเหล้าร้านนั้นมองหาแต่ไม่เจอ หาอะไรเหรอครับ วันก่อนผมเห็นมีพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่ง ผมสีบลอนด์แล้วก็ตัวเล็กๆคุณเห็นหรือเปล่า อ๋อน่าจะเป็นน้องนางครับน้องนางโดนไล่ออกไปแล้วครับ ไล่ออกเหรอ ทำไมถึงโดนไล่ออกล่ะ ผมก็ไม่รู้ครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยน้องนางดูเหม่อลอยทำงานผิดพลาดตลอดหัวหน้าเขาก็เลยไล่ออก ชายหนุ่มครุ่นคิดเป็นเพราะเขาหรือเปล่าถึงทำให้เธอเหม่อลอยจนทำงานไม่ได้ คุณรู้ไหม ว่าที่อยู่ของผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน รู้ครับ ผมมีเงินตอบแทนให้ ชายหนุ่มรับที่อยู่เธอมาและจ่ายเงินให้ไปตอนนี้นางกำลังลำบากมากตกงาน มีเงินเหลือในกระเป๋าแค่200 บาท งานก็ยังหางานใหม่ไม่ได้ หญิงสาวนั่งร้องไห้อย่างไม่รู้จะทำอย่างไร จะทำยังไงดีนะอีนางถึงจะรอดไปได้เงิน200จะอยู่ได้อีกกี่วันเนี่ย หญิงสาวบ่นคนเดียวแต่พอหันมาเจอเขาก็ตกใจ พี่ทาม เธอตกงานเหรอ ค่ะ เพราะฉันหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ทามหรอกค่ะ ฉันทำงานพลาดเองทำงานไม่ดีเองเขาไล่ออกมันก็ถูกแล้ว ฉันจะให้เงินเธอเดือนละ50,000 บาท อะไรนะคะ ค่าอะไร ฉันจะให้เธอมาทำงานให้ฉัน แล้วก็เป็นนางบำเรอของฉันด้วย พี่ทาม นี่พี่ทามจะซื้อนางเหรอคะ ถามอะไรมากมายล่ะ แล้วแต่นะจะเอาหรือไม่เอาทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นนางบำเรอให้กับฉันฉันจะจ่ายให้เธอเดือนละ50,000 บาท หญิงสาวนิ่งคิดกับข้อเสนอของเขา ไหนๆเธอก็รักเขามากแล้ว เสียตัวให้เขาไปแล้ว ถ้าเธอยอมไปอยู่กับเขา อย่างน้อยเธอก็จะได้มีเงินเก็บเดือนละถึง 50,000 บาท จึงยอมตกลง ตกลงค่ะ ฉันตกลงจะไปอยู่กับพี่ไทม์ ก็แค่นี้ ตกลงซะตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว อย่ามาทำเล่นตัวฉันไม่ชอบ หญิงสาวถอนหายใจ ไทม์ตัวจริงช่างแตกต่างจากไทม์ที่อยู่หน้าจอทีวีที่เธอกับเพื่อนเห็นเหลือเกิน หญิงสาวตกลงย้ายไปอยู่กับเขาโดยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับออน แกจะไปทำงานที่ไหนนะ ไปกระทันหันจังเลย แกได้งานแล้วเหรอเนี่ย ได้แล้ว เป็นงานที่ต่างจังหวัด คงต้องไปอยู่ที่นั่นเลย ทำไมไม่หาแถวกรุงเทพวะ ไปอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวแบบนี้ฉันก็เป็นห่วง ฉันเหงาแย่เลยอ่ะ ไม่มีแก งานหายากจะตาย ได้งานอะไรฉันก็คว้าไว้ก่อนแหละ เหลือเงินอยู่แค่200 แกคิดว่า ฉันเนี่ย จะเล่นตัวได้เหรอ อีกอย่างฉันก็ไม่กล้ายืมเงินแกด้วย แกเองก็ไม่ได้ร่ำรวย ลำบากพอๆกับฉันนั่นแหละ โอ๊ย ฉันคงคิดถึงแกมากเลยอ่ะยายนาง มินานหรอก อยู่ไม่กี่เดือนเขาก็คงเบื่อฉัน หมดสัญญาที่คุยกันไว้แล้วล่ะ เบื่อ เบื่ออะไรวะแก ฉันหมายถึงหมดสัญญาการทำงานอ่ะ เออ งั้นก็ไปเถอะ กำขี้ดีกว่ากำตด มีงานผ่านเข้ามาก็คว้าไว้ก่อน ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ แล้วเจอกันนะ แล้วเจอกัน โชคดีนะแก ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนที่2ของเมียลับๆของซุปตาค่ะ ถ้าใครติดตามตอนนี้แล้วยังไม่ได้ดูตอนที่1 ก็ย้อนกลับไปดูตอนที่1ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ต่อเนื่องกันค่ะ